ผู้หญิงฉลาดผู้หญิงที่มีจริตของผู้หญิงเลอค่านะคะ คุณต้องปล่อยให้ผู้ชาย lead หน้าที่เขาคือการให้ผู้ชาย lead เขา นำเขา ชัดเจนกับเขาถ้าผู้ชายไม่ lead เขาไม่เป็นผู้นำ อย่าเอามาทำสามี นี่ถึงบอกว่าทำไมเราต้องเลือกผู้ชายที่มีความเป็นผู้ชายมีความรับผิดชอบมีความเป็นผู้นำชัดเจนรู้เป้าหมายของตัวเอง มันเอื้อต่อคุณในความสัมพันธ์มันเอื้อต่อคุณในอนาคต แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่ และเรื่องใหญ่ด้วย คุณสามารถเช็คเลยว่าผู้ชายคนนี้สนใจคุณมาก หรือไม่สนใจคุณเลยนั่นคือเธอปล่อยให้ผู้ชาย lead เธอ ฟังนะผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงเลอค่าจริงๆ don't take anything เขาไม่ทำอะไรเลย ผู้ชายจะเป็นฝ่าย lead คุณหมดทุกเรื่องแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์เช่นเขาอยากโทรหาคุณ เขาอยากมาหาคุณ เขานัดคุณเดท เขาใส่ใจคุณเขาอยากรู้จักคุณ เขาทักหาคุณ เขากังวลเรื่องคุณเขาอยากรู้เรื่องของคุณ เขาจะ lead คุณเสมอเขาจะนำคุณเสมอ โดยที่คุณไม่ต้องแบบทำอะไรเยอะแยะเลยอะ นี่คือผู้ชายที่รักคุณมาก ผู้หญิงเลอค่ารู้ข้อนี้ คุณว่าจริงไหมจริงคุณว่าจริงไหม ถ้าคุณต้องอยู่กับผู้ชายที่คุณแบบ ตกลงเราเป็นอะไรกันนะ ที่พี่คุยกับหนูทุกวันนี้พี่ชอบหนูหรือเปล่าคะ ทำไมพี่หายไปเลยอะคะทำไมพี่ไม่โทรหาหนูเลยทำไมพี่ไม่เคยบอกรักหนูเลย พี่ไม่อยากเจอหนูหรอ ฮัลโหล เขาไม่ได้สนใจหล่อน อะไรที่เธอจะต้องเริ่มก่อนเสมอในความสัมพันธ์ ฮัลโหล นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้สนใจคุณ ผู้ชายที่รักคุณเขารู้ว่าตอนนี้ step นี้แล้วนะ ตอนนี้จีบนะตอนนี้รู้จักคุณมากขึ้นนะตอนนี้อยากมาหาคุณนะตอนนี้ plan นะเดี๋ยวตอนนี้ต่อไปเราจะเป็นแฟนกันผู้ชายขับเคลื่อนตัวเองได้ตรรกะอยู่แล้วค่ะ เขามีแผนเขาวางแผนเขาคุยกับคุณชัดเจนเขามาเพื่ออะไรจุดประสงค์อะไร แต่ถ้ามันยังตีมึนคุณเข้าใจคำว่าตีมึนไหม แบบ ไม่พูดไม่บอกรักหายไปบ้างทักบ้างไม่ทักบ้างเลี้ยงคุณแบบบุฟเฟ่ โดยที่คุณไม่มีจุดหมายปลายทางอะไรเลย ถ้าภาษาของ Lady May ก็คือเลี้ยงคุณด้วยเศษอาหาร ด้วยเศษขนมปัง โปรยให้คุณ คุณอยู่ในสถานะอะไรลูกตอนเนี้ย ลูกเจี๊ยบ หล่อนคือลูกเจี๊ยบของเขา ลูกเจี๊ยบคืออยู่ในกำมือ ใครเขาเอาลูกเจี๊ยบมาเป็นแฟน ใครเขาเอาลูกเจี๊ยบมาเทียบเท่ากับ ผู้หญิงของเขาเนอะหล่อนแค่เป็นลูกเจี๊ยบเป็นแค่หมากตัวหนึ่ง เขาโรยคุณด้วยเศษอาหาร เจ็บปวดไหม ดังนั้นผู้หญิงฉลาดคือ รู้ว่าถ้าผู้ชายคนนี้ชัดเจนกับหล่อน ผู้ชายเขาจะ action ทุกอย่างแบบเคลียร์ แต่ถ้าผู้ชายไม่เคลียร์ Don't watching time ไม่เสียเวลา คุณกัลยาลักษณ์บอกว่าจริงค่ะ ผู้ชายคุณภาพเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรบ้างเป็น step step ใช่ แล้วเขาบอกคุณเลย เนี่ยเดี๋ยวไปเจอแม่ผมนะ เดี๋ยวผมพาคุณไปแนะนำคนที่บ้านพาไปเจอเพื่อนผม ผมชัดเจนกับคุณนะ ผมไม่อยากให้คุณจะต้องกังวลเกี่ยวกับผม คุณต้องการรู้เรื่องอะไรของผม คุณสามารถถามผมได้เลย ผม standby รอคุณเสมอ คุณอยากโทรหาผมตอนไหนคุณโทรได้เลย คุณอยากรู้จักผม วันไหนที่คุณว่าง เดี๋ยวเราเจอกันนะ เดี๋ยวผมขับรถไปหา คือโอ้โหไม่มีอะไรที่คุณจะต้องสงสัยเลยค่ะ นี่คือผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆ เขามาแบบโชะโชะโชะถูกต้องชัดเจนตลอด แต่ไอ้พวกที่แบบหน้ามึน แล้วก็ให้คุณเป็นลูกเจี๊ยบโรยคุณด้วยเศษอาหารให้คุณกินด้วยเศษอาหารที่มันไม่เคยอิ่มเลย กินด้วยเศษขนมปังที่คุณไม่เคยอิ่มเลย Don't watching time baby อย่าเสียเวลา แล้วก็ไม่ใช่หน้าที่ของหล่อนที่จะต้องมา ตกลงเราเป็นอะไรกันเหรอคะ ตกลงพี่มาคุยกับหนูอย่างเงี้ย พี่รู้สึกกับหนูยังไงเหรอคะ พี่เมื่อไหร่พาหนูไปเจอที่บ้านนะคะ ฝันไปเถอะ โอเคป่ะ ผู้หญิงเลอค่าไม่เสียเวลากับผู้ชายประเภทนี้ ดังนั้นเขารู้ว่า หน้าที่เขาคือการให้ผู้ชาย lead เขา นำเขา ชัดเจนกับเขา ถ้าผู้ชายไม่ lead เขาไม่เป็นผู้นำ อย่าเอามาทำสามี นี่ถึงบอกว่าทำไมเราต้องเลือกผู้ชายที่มีความเป็นผู้ชาย มีความรับผิดชอบ มีความเป็นผู้นำชัดเจน รู้เป้าหมายของตัวเอง มันเอื้อต่อคุณในความสัมพันธ์ มันเอื้อต่อคุณในอนาคต